สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ครูหนูเพียรได้เบี้ยบักพริกอีกชุดหนึ่งนะคะ มาจากญาติพี่น้องเพิ่นก็ขุดโจมให้จมให้ใส่ถุงพลาสติกมา ครูหนูเพียรบ่มีเวลาสิปลูกผ่านไปสามมื้อนะคะ ปรากฏว่าเบี้ยผักอีตู่มันเหี่ยวเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ เราไปเบิ่งกันค่ะ นี่คือเคล็ดลับในการฟื้นคืนชีพเบี้ยผักอีตู่หรือการปลูกเบี้ยอิหยังต่างๆที่มันเหี่ยวนะคะท่านผู้ชมมาเปิดเบิ่งกันนำกันนะคะ อันนี้เฮ็ดได้คืนหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ สดชื่นเลย นี่นะคะ ผักอีตู่ครูหนูเพียรจากเหี่ยวๆนะคะเพิ่นฟื้นขึ้นมาโอ้ย อีหล่าเอ้ยฟื้นขึ้นมาอยู่เนาะ ที่นี่คืนแรกขวำทั้งกลางวันกลางคืน นี่มื้อที่สอง พอตอนกลางคืนเราก็เปิดเพิ่นไว้แบบนี้ แม้ว่าจะอยู่ในโรงรถแต่ว่ากลิ่นอายของน้ำหมอกก็สามารถที่จะเข้ามาได้ค่ะ พอตื่นเช้ามาเราก็อย่าเพิ่งปิดนะคะ รดน้ำก่อนนะคะท่านผู้ชม รดน้ำแล้ว เราก็ปิดไว้ค่ะ ปิดไว้ แบบนี้จะกันไอแดดไอร้อนที่จะมาแผดเผาเฮ็ดให้ ใบของผักอีตู่คายน้ำได้หลายขึ้น แบบนี้จะป้องกันได้เยอะเลยนะคะ เฮ็ดแบบนี้อยู่สามคืนสามมื้อนะคะท่านผู้ชม แล้วเราค่อยเอาออกไปตั้งในร่มรำไรได้อีกจักมื้อหนึ่งสองมื้อแล้วค่อยเอาออกแดดนะคะ ผักอีตู่เป็นผักมักแดดค่ะ แดดเต็มที่เลย แดดหมดมื้อก็ได้
ค่ะนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่นำมาต้อนมาฝากท่านผู้ชมนะคะเฮาปลูกอิหยังเฮาก็อยากให้มันสำเร็จเนาะ เพียงแค่เฮารู้เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ เฮาก็จะสามารถไปสู่ความสำเร็จได้ ท่านผู้ชมลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ